สองโลก ประตูโชคเปิดกว้างทางสดใส อย่าทอดทิ้งตัวเราให้เปล่าไป หาหรือไม่ชีวิตนั้น สั้นเหลือเกิน เจริญธรรมยามเช้าจงบังเกิดมีแด่ ญาติโยมญาติธรรมทุกท่านทุกคนวันนี้พระอาจารย์ได้พาเราท่านทั้งหลายได้มาชมความ สวยงามของแสงเงินแสงทองของวันใหม่อยู่ที่ผาตั้ง จังหวัดเชียงราย ก็ ขึ้นมาตั้งแต่เช้ามืดแล้วแหละได้มา เก็บภาพบรรยากาศในยามเช้าไหว้พระ สวดมนต์รับอาทิตย์รับอรุณ เช้าวันใหม่ท่ามกลางภูเขาแล้วก็สายหมอกก็ขอนำภาพเป็นสิริความมงคล มาสู่สายตาของคุณญาติคุณโยมญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามาสดับรับชมรับฟังทัน ตอนนี้นะได้เห็นไปด้วยกันได้โยมเด้อ โดยเฉพาะในยามเช้าๆเขาบอกว่าไก่ขันกระชั้นแว่วหอมดอกแก้วกุลกระจายน้ำค้างพร่างแผ่วพายแสงทองฉายที่ปลายฟ้า ชีวิตเริ่มอีกครั้งสิ่งที่หวังยังรอท่าจุดหมายอาจไกลตาหาดฝันมาเพียงสู่เรา ไม่ใช่อาจไม่ถึงแต่ก็ซึ้งและสุดใจอย่าไปท้อต่อสิ่งใดแม้ทำได้แค่กลุยทาง กระแสน้ำไหลไปข้างหน้าวันเวลาผ่านไปไม่หยุดนิ่งบ่งบอกถึงสัจธรรมความเป็นจริงว่าทุกสิ่งผ่านไปไม่กลับมา แม้ดอกไม้โรยแล้วยังให้ผลแม้บางคนก็อาจเป็นเช่นนั้นได้คืนละวันผ่านเลยและผ่านไปเปรียบนั้นไซสายน้ำไหลไม่กลับมา คือละวันหมุนเวียนเปลี่ยนชีวิตกรรมลิขิตชีวิตเป็นเช่นดังฝัน เอาอะไรเที่ยงแท้แต่ละวันล้วนแปรผันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนไป นะโยม ห้าสิบสามท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดตอนนี้ ให้ได้เห็นภาพสวยสดงดงามไปด้วยกันนะโยมนะบรรยากาศในยามเช้าๆอากาศเย็นนิดนิด อากาศเย็นนิดนิด โยมมารีแสนสวัสดสวยไหมคะสวยไหมตามมาเด้อตามมาเด้อใครที่กำลังมาใกล้จะถึงแล้วรีบมานะคะ เดี๋ยวลงไปก่อนนะคะ สาธุ บรรยากาศดีบรรยากาศบริสุทธิ์มากเลย แม่เปิดกล้องถ่ายให้ลูกหน่อย เอามานี่จะเปิดนะ ภาพบรรยากาศสวยมากเลยท่านทั้งหลายหน้าอาจจะ ซีดๆหน่อยหนึ่งนะ แม่เปิดเป็นไหม
เป็นไง เปิดละ
ไม่ได้แม่มานี่
เปิดตรงไหน
มันก็ต้องเปิดสวิตช์ก่อนดิคะ
ไม่เปิดตรงนี้แล้วค่ะ
ดันมาแล้วใช่ไหม
กันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมุนโหมดให้โหมดนี้จะสวย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เราเห็นอยู่ฝั่งนู้นนะเป็น
อ่าโอเค
ประเทศลาวนะครับมีแม่น้ำแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่ง เป็นที่กั้นเอาไว้นะเราได้เห็นบรรยากาศช่วงเช้า
สวยไหมแม่
ของวันนี้ของวันใหม่
เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะท่านสาธุชนทั้งหลาย
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ยืดแน่ตัวตรง
เราก็จะได้เห็นบรรยากาศ
ยังไงก็ไม่เห็นหน้าแล้ว
ก้นอยู่เลย
ถ้าเราตั้งใจถ่ายเอาวิว
ก้นไม่โดน
หน้าแล้วจะสวย
เราเอาวิว
เอาป้าเอาถ่ายไหมล่ะ ถ่ายมา
ระวังตกนะพี่
ระวังตกนะ
อ๋อกล้อง
โทรศัพท์
ไลฟ์ไลฟ์อยู่ใช่ไหม
เรากำลังเจอ
ผมเปิด
ก็คือ
เวลาเราเห็นรูปเราก็จะได้นึกถึงเชียงราย
เห็นนะครับเห็นไหมครับเป็นหมอกนะครับเป็นทะเลหมอก
จะได้นึกนึกถึงเชียงราย
เห็นไหมพี่ต่อ
ยกตองนี่
ให้พี่ต่อถ่ายให้นะ
ได้ได้ไหม
สายพระอาจารย์
เดี๋ยวหมดเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
ขอเจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ อาตมาภาพและคณะ
นั่นเอง
มันต้องกดแชร์แชร์แชร์
มันไม่ค่อยโฟกัสอ่ะสวยใช่ไหมไม่ไม่พอนะไหม
ไม่ไม่พอยืมสองคนก็ได้ไหม
สองคนเลยคุณบี
อ๋อสองคนเลยใช่ไหม เดี๋ยวก่อนลูกแป๊บนึง
กอดกันด้วยสิครับ
กอดกันด้วยสิคะ เหมือนรักกันมากเลยนะ
สวยสวย
เดี๋ยวหันหน้าไปทางโน้น หันหน้าไปทางโน้นกอดกัน
เอียงข้างนะ
สวยสวย ไหนแม่แม่แม่หนูกับ เฮียมน้อยไม่มากอด
แม่หนูอยู่นู่นเอาแม่หนูมานี่เร็ว แม่หนูกับกับเฮีย
ถ่ายภาพดีกว่า
เฮีย แม่หนูกับเฮียมาเร็วลูกจะถ่ายให้
ถ่ายกอด
อาจารย์ประเสริฐถ่ายดีกว่าตอนนี้
ลูกจะถ่ายให้เร็ว แล้วก็กอดกันด้วยนะ
ต้องกอดกันด้วยนะ
กอดกันด้วยนะ
ไปเร็ว
กอดกันด้วย
เข้าไปเลย
กอดกันด้วยความรักนะจ๊ะ
กอดกันด้วยนะคะ
กอดกันด้วยความรักนะจ๊ะ นะจ๊ะ เอามามามา มามามาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
เออหลังภาพพระมาเป็นสององค์เลยองค์นึงกำลังทำอะไรนะฝั่งนู้น
โอ้ยสงสัยจะหนาวมากเลยคู่นี้
หลังภาพ
โอเคสวย
มากับพระ
พ่อก็พรไหม
เอาพรมาเอาพรมามากับพระนะครับน้องเวลาเอาพระเป็นภาพหลังด้วยนะฮะ กับพระนะครับมากับพระนะครับเดี๋ยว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 เอา เตรียมตัวเตรียมตัวพร้อมแล้วสามสอง
อุ้ยอันนั้นสวยอ่ะ
ตรงไหนคะ
ที่พี่ต่อถ่ายอ่ะสวยเห็นไหม รวมกันเหรออาจารย์
หันหลังเข้าหากันเนอะสอง
โอ้สวยตรงนี้
ตายาย อ่า เสร็จยัง เดี๋ยว
แล้วมาติดพี่ตุ้งมามานั่ง
ไปไปไปเลยครับ
นั่งมารวมกันดิ
เขาจะหันหลังเขาจะนั่งหันหลังเข้าหากันไง
พอแล้วมานั่งรวมกัน
เขาจะนั่งหันหลังเข้าหากัน สองเท่าตายาย
เลยค่ะเอาตายายก่อนนะ
เขาไปกับพี่บีไม่ได้คู่แล้ว
เราไม่มีคู่
เดี๋ยวจานไปนะโอ้โห
ไม่คู่เรา โอ้ย
โอ้ยยะ
เอาแบบ
ทำสยาให้แล้วด้วย โอ้โหสวยภาพนี้
สองสาม จับมือกันก็ได้ข้างบน
น้องพรเราต้องเป็นคู่กันอีกนะ
เอาอาจารย์ไลฟ์สดอยู่
ภาพนี้เหมือนเหมือนสิบแปด
อิสระมากเลยไม่มีใครมากวนเลยนะครับ ไม่มีใครมาแย่งถ่ายรูปด้วย นะ ไม่มีคนมาแย่งถ่ายรูปพวกเราด้วยนะ
เพราะเรามาก่อน
ครับแจ๋วมาก มีใครมาเช ไม่มีคนมาแย่งเราด้วยครับ
เราขึ้นมา ตั้งแต่ตีห้าครับ ดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศแต่ละที่นะครับ
สาวสวิตเซอร์แลนด์
เหมือนได้ขึ้นมาบนเมฆ
ลูกเอาแบบนี้อีกใบหนึ่ง
นี่นะครับเมฆ
เสียดายไม่ได้เอา ไม่ได้เอาไอ้ที่เกาหลีญี่ปุ่นมาวันนี้เสียดายมาก
เห็นเมฆ เห็นเมฆไหมครับ เมฆจะสวยมากครับ
การถ่ายมั่งว่ากองใหญ่อะ กองใหญ่
นี่ครับเมฆ ดูเลขไว้นะครับ เนินนี้นะครับ ดูเลขนะครับ นี่ครับ เป็นการสวดมนต์ที่สูงสุด บนยอดเขา ของพวกเรา
ได้กองใหญ่ยอดใหญ่
งามอ่ะ เอาต่อเดี๋ยวมาถ่ายให้อาจารย์
ได้ อ่ะ
สิ้นสุดเลย
สิ้นสุดนะครับ อ่าครับ
แล้วเอา